นี่ก็เก้าอี้สำหรับประธานในพิธีและนิสิตที่จะเข้ารับในการประสาทปริญญาบัตรในครั้งนี้ตั้งแต่ปริญญาเอก ปริญญาโท ปริญญาตรีนะคุณโยมนี่ก็เก้าอี้การจัดเก้าอี้ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตส่วนวิทยาลัยส่วนกลางนะคุณโยมนี่ การจัดเก้าอี้แต่ละนี่คุณโยมดู การจัดเก้าอี้สวยงามมาก อันนี้ก็ป้ายที่พระจะนั่ง นี่เก้าอี้ประธานใน อันนี้ก็พระธรรมวัชรบัณฑิต สดร.ดร.อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นี่ก็พระเทพวัชระเมธี พสดร.ดร.อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ขอประทานอภัยถ้าอ่านชื่อผิด อันนี้ก็หลวงพ่อพระพรหมบัณฑิต สดร.ดร.อุปนายกสภามหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระพรหมวชิราธิบดี นายกสภามหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อันนี้ก็หอประชุมมวก 48 พรรษา นี่การจัดเก้าอี้ อันนี้ก็พระพรหมวชิระมงคลที่ อันนี้ก็คือที่จะรับปริญญากิตติมศักดิ์ ปริญญากิตติมศักดิ์ที่มีป้ายก็คือผู้ที่ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์นะคุณโยม นี่การที่ใครที่ได้รับหลวงพ่อรูปไหนที่ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์ดุษฎีบัณฑิตก็คือปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยถวายนั่นเองที่ทำคุณประโยชน์ให้บ้านเมือง นี่การจัดเก้าอี้นี่ก็ข้างบนด้านบนนี้ก็คือยังไม่ได้เตรียมอะไร เพราะพรุ่งนี้เป็นวันซ้อมใหญ่วันที่ 9 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 วันที่ 9 ธันวานั่นเอง อันนี้ก็เก้าอี้ประธานซ้อมในวันพรุ่งนี้ และวันที่ 10 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก องค์ประธานในพิธีประสาทปริญญาบัตรในครั้งนี้ เราจะพามาดูการจัดเก้าอี้ของส่วนกลางนะคุณโยมนี่ ยิ่งใหญ่สวยงาม แต่ละเก้าอี้จะมีโต๊ะมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็
คณาจารย์
นี่
ด้านนี้
ด้านนี้นี่ เราจะมาดูของบุรีรัมย์เรา บุรีรัมย์อยู่ตรงไหนเนาะบุรีรัมย์ก็ อันนี้ก็ของแต่ละวิทยาลัยสงฆ์วิทยาเขตนั่นเองนะคุณโยม นี่ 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 นี่คุณโยมดิ วิทยาลัยสงฆ์น่าจะอยู่ฝั่งโน้นของวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ เพราะอาตมาเป็นเรียนวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์นะคุณโยม นี่ นี่ดูในการจัดเก้าอี้เขาจัดได้เป็นแถว ตรงกลางนี้ก็จะเป็นประธานในพิธีคือสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก องค์ประธานในพิธีในครั้งนี้ นี่ เรามาดูการจัดเก้าอี้ การจัดเก้าอี้ของเขา เขาจะมีชื่อติดชื่ออะไรหลายๆ อย่าง ใครที่มีรูป ใครที่มีอะไร นี่ นี่ดูครับคุณโยม นี่ เก้าอี้เขาสวยงามมาก การรับปริญญาบัตรต้องแลกมาด้วยน้ำตา เพราะกว่าจะเรียนจบได้ไม่ใช่ธรรมดานะคุณโยม โอ้ หอประชุม มวก. มวก. นี่ เราจะนำคลิปวิดีโอไปลงใน YouTube ถ้าพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เจริญพร